ทีนี้เรามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในร้านกันบ้าง
อืม
นะฮะโดยที่เราจะแบ่งกันทั้งหมดประมาณ3ประเภท
อืม
อยากจะให้พี่ต๊อกเนี่ยแนะนำแต่ละประเภทเลย
อืม
เอาเริ่มจากวัยรุ่นชอบแชทก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องมือถือในร้านเนี่ยที่อยากจะแนะนำวัยรุ่นชอบแชท มีไหมมีไหม นอกจาก iPhone กับ BB iPhone BB ติดลมบนแล้ว
ก็มี Galaxy Y นะ Galaxy Y ช่วงนี้เขา
อ๋อ
WhatsApp Facebook
ได้หมดเลย
มันถูกด้วยโหขายดีเทน้ำเทท่า
ประมาณราคา
4,000 กว่าบาท
อืม
4,700 4,900 4,790
อ่าฮะ Galaxy Y นะ
ใช่ Galaxy Y
แล้วอะไรอีกฮะ
นะจะเป็นพวก Geo เป็นพวกตระกูล
Geo
Galaxy ซะส่วนมากนะครับ
ก็คือ เขาจะถูกกว่าพวก iPhone ถูกกว่าตระกูล Apple เพราะว่ามาจาก
ใช่
Samsung
ใช่ BB ก็8520อ่ะตัวฮิตท็อปสุดของมันเลย
อืม
อืม
ต่อไปฮะ ก็อยากจะถามพี่ต๊อกนะครับว่า ทีนี้ประเภทที่2ประเภทของนักธุรกิจ อย่างพี่ต๊อกอย่างผม
อ่า
อย่างนักธุรกิจพนักงานออฟฟิศ
อ่า
แนะนำหน่อยว่าควรใช้ประเภทไหน
ถ้าเป็นพวกนักธุรกิจเนี่ยส่วนมากก็ต้องเป็นสเปคสูงขึ้นมาหน่อย
อืม
เดี๋ยวนี้ใช้เป็นแท็บเล็ต
แท็บเล็ต
เกือบหมดละ
ใช่แท็บเล็ตบ้าง
อ่า
iPad บ้าง
ใช่
อ่า
ส่วนถ้าคนเล่นหุ้น
แต่บาง
เล่นหุ้นก็จะใช้ iPad กันเยอะ
ใช่แต่บางคนก็ชอบแบบโทรได้ด้วยไง
อ๋อโทรได้ด้วยใช่ไหมก็จะเป็น
อ่า
Galaxy Note ตัวใหม่ล่าสุด
เอาตัวนี้โน้ต
Galaxy Note ตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็มี
อ่า
7.7 แท็บ 7.7 ที่เพิ่งจะออกมานะครับ
ก็คือ 7.7 เนี่ยความหมายก็คือ Galaxy Tab ขนาด 7.7 นิ้วหน้าจ่อขนาด
ใช
7.7 นิ้ว
ใช่ครับ
นะฮะนะฮะ
อืม
ฮะทีนี้ HTC ล่ะ
HTC เหรอ HTC ก็จะเป็นลูกค้าอีก ระดับหนึ่งเป็นพวกที่ชอบดีไซน์อะไรพวกนี้พวกนี้ก็จะ
ดูเป็นแบบนักธุรกิจดูแบบดูหรูดูสง่า
เป็นนักธุรกิจ อ่า ใช่ครับก็จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน
อือฮึ
HTC นี่ก็เหมาะนะสำหรับนักธุรกิจ
ครับทีนี้ประเภทที่3บ้างครับพี่ต๊อกครับประเภทที่3เนี่ยคือผู้มีกำลังซื้อน้อย
อืม
นะฮะแม่ค้าหาเช้ากินค่ำ
อืม
นะฮะกำลังซื้อมีน้อยเงินเดือนน้อยแล้วก็ผู้มีอายุผู้สูงอายุ
อืม
อย่างนี้เนี่ยแนะนำยังไงแนะนำรุ่นไหนบ้าง
ผมว่าอย่าบอกว่าเงินน้อยกว่าเขาตั้งงบไว้
ไว้จำกัด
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 โนเกีย โนเกียเนี่ยพวกเรื่องเล็กๆเนี่ยก็เยอะเลยเริ่มต้นแต่600กว่าบาทซัมซุงก็มี
อ๋อมี600กว่าบาทด้วยเหรอฮะ
600 กว่าบาทนี่
มือหนึ่งเลยนะมือหนึ่งเลยนะ
มีถูกกว่านั้นอีกนะ
ยังไงฮะ
520
ฮะ นี่ไงฮะคุณผู้ชม คือรับ message ได้โทรเข้าโทรออกได้
จอสีวิทยุ
จอสีฟังวิทยุแค่นั้นเอง
แบตใช้ได้5 วันน่ะ
โอ้
อึดมาก
แบตใช้ได้5 วันเลยนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวนี้จะกลายเป็นว่ามือถือเนี่ยถูกๆใช้เสียแล้วทิ้งแล้วเขาไม่ซ่อมมาแล้ว
ไม่ซ่อมนะฮะไม่ซ่อม่คืออันนี้เสียเนี่ยจริงๆอ่ะซ่อมได้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ซ่อมกัน
ใช ใช่ ก็อย่างคุณเฟิร์สก็ซื้อไว้ใช้ได้
บางทีค่าอะไร ใช้ทำอะไรฮะ
ไว้ใส่เบอร์ว่าเฮ้ยเวลาเจอเข้าบ้านก็โยนทิ้งก็ได้
โอ้ย
ไม่ต้องไปเสียดาย
พี่ชักศึกเข้าบ้านหมดแล้วเนี่ย พี่ไม่ดีนะครับพี่ต๊อกครับ
<laughs>
<laughs> นะฮะอันนี้คือ520
ครับ
นะครับแล้วก็ทีนี้ผู้สูงอายุก็เหมาะนะเหมาะเขาจะคนมีอายุแล้วเขาจะไม่ค่อย
อ่า คนมีอายุแล้วก็ชอบหน้าจอใหญ่ๆกับตัวเลขใหญ่ๆก็จะมีรุ่นอยู่รุ่นหนึ่งอาม่า
ใหญ่ๆหน่อย
ขายดีมาก
รุ่นอาม่า
อาม่า
ของ
อาม่าที่เป็นแฟนอากงอ่ะ
<laughs> ทราบครับ
อาม่านะ
ไม่ใช่มาม่าแน่ฮะขอดูหน่อยฮะอาม่ารุ่นอาม่า
อ่าใช่ อาม่าวิ่งร้านใหญ่
งั้นไม่เป็นไรฮะอาม่านะครับคุณผู้ชมนะภาพขึ้นอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมนะครับรุ่นอาม่าอ๋อรุ่นนี้คือหน้าจอใหญ่เหรอฮะหรือยังไง
คือตัวเลขใหญ่แล้วมันดีไซน์มาสำหรับคนแก่ คือมันจะมีปุ่ม SOS อะที่แบบกดทีสมมุติถ้าเกิดเขาล้มเนี่ยกดทีเดียวเนี่ยโทรหา5เบอร์ปึ๊ด ทุกคนโทรกลับมาหรือว่ารู้ทันทีเลยจริงครับ
จริงไหมฮะ <laughs> รุ่นนี้เจ๋งอะ
ถ้าเกิดเฮ้ยตัวนี้
ซื้อให้อาม่าที่บ้านใช้บ้างดีกว่า
อ่ะ เออตัวนี้ขายดีจริงๆ
เหรอฮะคือแบบนึกอะไรไม่ออกเนี่ยบอกไม่ถูกเนี่ยหรือเกิดแบบหัวใจเริ่มความดันขึ้น
ครับ ใช่ ใช่
กดปุ่ม SOS ทีเดียวโป้งมันจะตั้งไว้เลยว่าให้โทรหาลูกหลานเนี่ย5 คนพร้อมกัน
ถูกต้อง
สุดยอด
เออคนไหนไม่ว่างคนไหนไม่ว่างก็ยังมีฮะมันเป็นไปไม่ได้เหรอ5คนยังไม่ว่างเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นน่าดวงถึงฆาตจริงๆ
ใช่ <laughs> โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมนะฮะโอ้นี่พี่ต๊อกเนี่ยรู้เรื่องโทรศัพท์มือถือรู้เรื่องอ c เซสซอรี่อุปกรณ์เสริมเนี่ยเยอะแยะมากมายมือหนึ่งไปละแบ่งเป็น3ประเภท
<laughs> อืม อ่า
ทีนี้มือสองเนี่ย วิธีการคัดเลือกสรรยังไงฮะ
อืม คัดเลือกสรรยังไงเหรอ อย่างแรกก็เราก็ต้องดูสภาพเครื่อง
อือฮึ
ใช่ไหมเครื่องไหนที่มันตกมันอะไรมาเนี่ยก็ ไม่ไหวละไม่ผ่าน
ก็คือดูตามสภาพเลย
ดูตามสภาพดูซิเอ้ยมันซ่อมมาหรือเปล่าถ้าซ่อมมาแล้วก็ไม่ผ่านนะยังมีประกันศูนย์อยู่ไหมเป็นเครื่องศูนย์หรือเครื่องนอก
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าพี่ ก็เซียนเรื่องมือโทรศัพท์มือถือมือสองมากเลยเนี่ยฮะ
มันประสบการณ์
เออ
ประสบการณ์เราทำมานานแล้วเราก็จะรู้ว่าโอเคเฮ้ยอันไหนลูกค้าต้องการและอีกอย่างคือเราไม่ใช่แค่ให้ลูกค้าหน้าร้านอย่างเดียวคือเราหาของไว้ให้กับร้านค้า
อืม อืม ด้วยกันด้วย
อื่นๆ ใช
คือ่ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายตามต่างจังหวัดต่างๆด้วย
ครับใช่ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยมี77จังหวัดและใน77จังหวัดนี้เนี่ยก็จะมีร้านขายโทรศัพท์มือถือแน่ๆแล้วล่ะจังหวัดหนึ่งเนี่ยจะต้องมีแล้วประมาณ
อืม
1-5 ล้าน
อืม
ถ้าจังหวัดไหนไม่มีบอกผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเรียกพี่ต๊อกเนี่ยไปเปิด <laughs> นะฮะถ้าจังหวัดไหนไม่มีศูนย์นะฮะไม่มีศูนย์แต่ต้องมีทุกจังหวัดตามหัวเมืองตามในตัวเมืองนะฮะก็ต้องมีนะทีนี้อยากจะแนะนำอะไรกับผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วแล้วเป็นรับของมาแล้วอยากจะหาแบบคล้ายๆกับหาลายรับของเพิ่มหาลายตัดของเพิ่ม
เออ อืม
แนะนำยังไงฮะเชิญฮะ
ครับคือสำหรับร้านค้าต่างจังหวัดนะครับคือเรา มี สินค้ามือสองเราสามารถที่จะเช็คจากทางเว็บไซต์ของที่ร้านก็ได้นะครับเพราะว่าเว็บไซต์ของที่ร้านนี่ก็จะมีบอกหมดเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยสภาพเป็นยังไงอะไรยังไงคือเราสามารถที่จะดีลงานกันได้แล้วก็ ส่วนมากที่ลูกค้าของผมก็คือเวลาเขามีของมาเนี่ยเขาอาจจะเอามาขายผมก็ได้
อืม
เราทั้งขายและซื้อคือแลกเปลี่ยนกันหมด
รับซื้อและขายด้วยเออ
ใช่ครับ อย่างช่วงนี้เนี่ยลูกค้าที่เด่นๆของเราก็จะเป็นภาคใต้ มาซื้อทีเนี่ยมาซื้อกัน40-50ตัวนะครับมือสองเนี่ย
สามจังหวัดภาคใต้
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือภาคใต้
ภาคใต้เลยหาดใหญ่
อ่า
อ่า
ยะลาเนี่ยมาบ่อยนะครับมาซื้อทั้ง มือถือโน้ตบุ๊กแท็บเล็ต
ฮะ ฮะ
พวกนี้
เขาเอาไปทำอะไรป่ะฮะ
เขาไปขายต่อ เขาไปขายต่อ
ไม่ใช่เอาไปก่อเหตุนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับแหม
ฮะ
<laughs> ก็ยินดีครับยินดีต้อนรับครับ
ครับคุณผู้ชม ครับฮะก็คือทุกจังหวัดไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะฮะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยทั้งหมดนะฮะก็ฝากไว้ด้วยฮะ www. อยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมแล้วนะฮะเว็บไซต์สหมือถือ
ครับ
นะฮะอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมรู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็น www.sahamobile.com
.com ครับ
นะ www.sahamobile.com เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต๊อกเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมแล้วท้ายนี้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชื่นชอบมือถือเพราะผมมีนะเพื่อนผมอะ เป็นโรคจิต
อืม
ตัวเองใช้อยู่เนี่ย พอรุ่นใหม่มาจะเอาอีกแล้ว
โอ
คือต้องเป้ลี่ยนตามคือเป็นคนตกเทรนด์ไม่ได้เลยเรื่องมือถือนี่เขาไม่ได้เลย
เออ
แนะนำหน่อยว่ามีวิธีการยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยถามว่า Trend เนี่ย ถ้าแบบพูดตรงครับเทคโนโลยีเนี่ยมันสำคัญมากนะสมัยนี้ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญเพราะว่ายังไม่เคยลองใช้ไงแต่ถ้าเกิดได้ลองใช้เนี่ยคุณจะรู้เลยว่า
ใช่
เทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่าทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ช่วยคุณทำงานด้วยหาเงินให้คุณได้ด้วยอีกต่างหากครับ
ครับ ครับ ฝากไว้ด้วยครับคุณผู้ชมครับสหมือถือครับเทปนี้ครับ เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับลากันไปก่อนครับสัปดาห์หน้าสยามวาไรตี้ครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับต้องขอบคุณพี่ต๊อกอีกรอบครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับลาไปก่อนสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ